นึ่งไก่บ้านแบบเป็นโต แต่ว่ายังคงความจุยซี่อยู่ ต้วยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นี่ ปื๊ด เข้ากันคัก เริ่มก่อนเลย ซอยตะไคร้ ข่า เบยข่าพะนะ ข่าบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็เอาสมุนไพรที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะมาตำจ้ะ ใส่อันพริกไทย กระเทียมใส่ลงไปก็ตำจ้ะ พวกหอมแดงบักพริกใส่ตื่ม ตำให้แหลก ตักมาใส่ชามผสมซะก่อน ใส่ไก่ลงไปตัวหนึ่ง ซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ใบมะกรูด และความจุยซี่ของไก่เฮาหั้น เฮาสิหมักด้วยนมจ้ะ เอื้อยใส่นมข้นจืดนี่ล่ะ อันนมคาร์เนชั่นนั่นใส่ไปจัก 10 ช้อน ด้วยความชามผสมมันบ่ถนัดก็เอามาใส่ถาดผสมแทน เอาสมุนไพรนี่มาทาถูทาถูไก่ให้ทั่วโตจ้ะ แล้วก็บีบๆ นวดๆ ลาวถือว่าส่ำมัสซาจไก่ แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก เอื้อยสิหมักไว้ 1 คืนเลยเด้ แต่ถ้าไผฟ้าวก็เคิ่งคืนก็ได้ บ่ก็ 3 ชั่วโมงก็ได้ เอา ครบเวลาแล้วก็เอามาใส่ถาดเพื่อที่เฮาสิเอาไปนึ่งจ้ะ การนึ่งไก่หั้นเอื้อยบ่มีเวลาบอกเด้อว่าสินึ่งจักชั่วโมงจักนาทีน่ะ ก็นึ่งจนลาวสุกแล้วจ้ะ สุกแล้วก็เอาใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ฉีกควักออกคือหนังจีน จุ่มน้ำจิ้มสวบเข้าไป บอกเลยว่ามันเป็นไก่ที่มีความฉ่ำจุยซี่อยู่ ถึงสิเป็นไก่บ้านที่มีเส้นใย แซ่บแซ่บ very good.